สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการทำงานกับคนต้องใช้อารมณ์ให้เป็นนะคะ มนุษย์อย่างพวกเรานะคะ มันมีทั้งด้านดีและก็ด้านไม่ดีนะคะ มีด้านขาวก็มีด้านดำนะคะ เหรียญก็ยังมีสองด้านเลย ยิ่งอารมณ์ของเรานะคะ ยิ่งแล้วใหญ่เลย มันยิ่งคาดเดาไม่ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยซ้ำ บางทีเผลอนะคะ เผลอตัวแปลงร่างเป็นแม่มดก็มีนะคะ บางครั้งก็กลายเป็นนางฟ้าในทันทีก็ยังมีเลยนะคะ ทุกคนคะมนุษย์งานอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ มันมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถเลี่ยงได้เลยนะคะ นั่นก็คืออารมณ์ตื่นเต้น อารมณ์เครียด อารมณ์โกรธ อารมณ์เสียใจ อารมณ์อิจฉาริษยา อารมณ์ภาคภูมิใจในตัวเอง อารมณ์ท้อแท้ อารมณ์มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาก็มีนะคะ นี่คืออารมณ์ที่หลากหลายของมนุษย์งานอย่างพวกเรานะคะ โลกของการทำงานของเรานะคะ มันมีทั้งกฎระเบียบแบบแผนต่างๆ มีทั้งวัฒนธรรมองค์กร และก็มีทั้งกฎอีกมากมายที่ไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมา พวกสิ่งเหล่านี้แหละนะคะ มันเป็นบ่อเกิดของอารมณ์ที่หลากหลายอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว มืออาชีพวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเก็บกดอารมณ์ของเราไว้เสมอไป มีงานวิจัยหลายๆงานนะคะ หรือว่ามีการศึกษาหลายๆด้านเลยนะคะ บอกว่าการเพิกเฉยหรือว่าเก็บอารมณ์ของเราไว้นะคะ มันไม่ดีต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตของเราด้วย รวมถึงคนที่ทำงานร่วมกันกับเราด้วยนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกอึดอัด หรือว่าเราก็รู้สึกอึดอัดไปด้วยเช่นกัน การเพิกเฉยหรือว่าเก็บอารมณ์ของตัวเองไว้นั้น มันเป็นการทำลายสุขภาพ และก็ประสิทธิภาพในการทำงานของเรา รวมทั้งทำลายจิตใจ หรือว่าทำลายสุขภาพจิตของตัวเอง ทำลายสุขภาพจิตของคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ แม้กระทั่งงานของเรานะคะ มันก็อาจจะพังได้ หากเราใช้อารมณ์ของเราไม่เป็นทุกคนขามันจะดีมากเลย ถ้าหากเรารู้จักใช้อารมณ์ หรือว่าเก็บอารมณ์ให้เป็น หรือว่ารู้จักใช้อารมณ์อย่างชาญฉลาดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อตัวของคุณ เพื่องานของคุณ เพื่อเพื่อนร่วมงานของคุณ หรือว่าเพื่อนๆต่างๆที่อยู่ร่วมกันกับคุณนะคะ วันนี้นะคะปุ๋มมีแนวทางอย่างหนึ่งนะอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันหรือว่ารู้จักใช้อารมณ์ให้เป็นในการทำงาน ถามว่าตัวปุ๋มนะคะ สมัยก่อนเคยใช้ไหมไม่เคยเลยนะคะ จนกระทั่งนะคะ ตอนนี้นะคะ ปุ๋มถึงได้ทดลองใช้นะคะ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ปุ๋มทดลองใช้กับตัวเองเนี่ยปรากฏว่ามันได้ผลนะคะ และปุ๋มก็อยากจะแชร์หรือว่าอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เผื่อจะได้ผลกับการทำงานของคุณ หรือว่าเป็นการใช้อารมณ์อย่างชาญฉลาดของเราไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็เพื่องานที่ดีเพื่อตัวคุณด้วยเพื่อคนที่ทำงานร่วมกับคุณด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะที่ปุ๋มทำนั่นก็คือ เข้มแข็งให้ถูกวิธี และก็อ่อนไหวให้ถูกกับเรื่อง ข้อสองนะคะ คือเราต้องรู้จักทิ้ง เก็บหรือใช้อารมณ์อย่างถูกจังหวะ ข้อสามคือเราจะต้องรู้จักแยกอารมณ์อันไหนที่เป็นประโยชน์ หรืออันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะ แยกให้ออก ข้อสี่นะคะ ขีดเส้นแบ่งขึ้นมาระหว่างตัวคุณเองกับงานและก็คนที่ทำงานร่วมกันกับคุณอย่างสมดุล เมื่อก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าคนทั่วไปก็ตามนะคะ มักจะพลั้งเผลอหรือว่าพลาดพลั้งให้กับอารมณ์หัวร้อน หรือว่าอารมณ์ใจร้อน อารมณ์ที่เราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ หรือว่าอารมณ์ชั่ววูบของตัวเองที่เผลอไผลไปกับสิ่งยั่วยุนะคะ ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจของตัวเองได้นะคะ บางทีนะคะ อารมณ์โกรธเข้ามาครอบงำมันมาเป็นม่านบังตาเรานะคะ เรานะคะก็ไม่มีสติกับมันนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าเราโกรธโกรธโกรธมาก ดังนั้นนะคะ ให้เรามีสตินะคะ รู้สึกตัว รู้ตัวนะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าเรากำลังโกรธอยู่นะคะ ให้เราหายใจเข้าลึกๆนะคะ ตั้งสติให้ดีๆนะคะ เมื่อสติมาปัญญาก็จะเกิดนะคะ การที่เรามีสติรู้สึกนึกคิดหรือว่ารู้สึกตัวแล้วว่าเราโกรธนะคะ ความโกรธมันก็จะลดน้อยลงไปนะคะ ไอการที่เราคิดว่าเราจะพร้อมบวกบวกบวกตลอดเนี่ยนะคะ มันก็จะลดลงนะคะ จากที่มันจะร้ายแรงนะคะ มันก็จะลดลงเหลือน้อยลงไปนะคะ ผมจะแนะนำอย่างนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะมีสติตามอารมณ์ของตัวเองให้ทันนะคะ แล้วอย่าเผลอพูด หรือว่าทำอะไรตามใจของตัวเอง หรือว่าเพียงเพื่อความสะใจของตัวเองนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ คือพังค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้แล้วนะคะ การควบคุมอารมณ์หรือว่าการควบคุมความฉลาดทางอารมณ์ของเรา มันคือ อี คิว ที่ดีนะคะ ในการที่เราจะทำงานร่วมกับใครก็ตามแต่นะคะ ให้เราบริหารอารมณ์ของเราให้เป็นนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องหรือว่าเจ้านาย จะทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าจะทำงานที่ไหนๆก็ตามแต่นะคะ หากเรามีความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือว่ามี อี คิว ที่ดีแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหน เราก็จะเจริญ เราก็จะมีความสุข ทุกคนที่ทำงานร่วมกันกับเราก็มีความสุข งานก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดี ประสิทธิภาพของการทำงานก็จะดีขึ้นไปด้วยนะคะ เมื่อเรานะคะ รู้จักนำตัวตนที่ดีของเราไปทำงานกับเราในทุกๆวันนะคะ ทิ้งท้ายไว้อย่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมว่าอารมณ์ของเรามันคืออาวุธของเรานะคะ อย่าใช้ในทางที่ผิด ถ้าเราใช้ในทางที่ผิด มันก็คืออาวุธดีๆนี่เองนะคะ มันพร้อมที่จะกลับมาทิ่มแทงทั้งตัวคุณ และก็คนอื่นๆที่อยู่รอบๆข้างคุณนั่นเอง ใช้อารมณ์ให้เป็น ใช้อารมณ์อย่างชาญฉลาด มีสติทุกครั้ง รู้ทันอารมณ์ของตัวเองทุกครั้งนะคะ วันนี้ Request Room ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ